พี่เลี้ยงกำกับการกินยา DOT Observer
พี่เลี้ยงกำกับการกินยาหรือเรียกว่า DOT Observer DOT เป็นตัวย่อภาษาอังกฤษหมายถึง การกำกับการกินยาโดยมีพยานรู้เห็น D ย่อมาจาก Directory O ย่อมาจาก Observe T ย่อมาจาก Treatment ซึ่งการกำกับการกินยาโดยมีพยานรู้เห็น พยานรู้เห็นนั้นเราเรียกว่าพี่เลี้ยงกำกับการกินยา ภาษาอังกฤษจึงเรียกว่า DOT Observer ตัวย่อของคำว่า DOT จึงหมายถึงการที่เราเองมีการกำกับการกินยาโดยมีพยานรู้เห็น ซึ่งพยานที่สำคัญมากที่สุดคือเจ้าหน้าที่สาธารณสุข จะช่วยกำกับการกินยาโดยดูผู้ป่วยกินยาทุกมื้อทุกเม็ดให้ครบถ้วน เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ป่วยรักษาหายขาดจริง อย่างไรก็ตามในสภาพความเป็นจริงปัจจุบัน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขบางพื้นที่มีจำนวนน้อย มีภาระงานมาก และไม่สามารถที่จะไปกำกับการกินยาให้กับผู้ป่วยที่บ้านได้ทุกวัน อย่างไรก็ตาม การที่จะมีผู้ช่วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในการช่วยเหลือเพื่อที่จะกำกับการกินยาให้กับผู้ป่วย ก็มีทางเลือกได้อีกหลายทาง ได้แก่ อาสาสมัครสาธารณสุข หรืออสม.ผู้นำชุมชน เช่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือบุคคลที่เชื่อถือได้ เป็นต้น สำหรับพี่เลี้ยงการกำกับการกินยานั้น เจ้าหน้าที่สาธารณสุขสามารถที่จะกำกับการกินยาในกลุ่มที่สำคัญ เช่น มีความเสี่ยงสูง ในการที่เขาเองจะมีภาวะแทรกซ้อน เช่น ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้ป่วยที่มีปัญหาซับซ้อน มีโรคร่วมหลายๆโรคเป็นต้น สิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะเป็นผู้กำกับการกินยาด้วยตนเอง เพื่อให้ทราบถึงปัญหาฤทธิ์ข้างเคียง หรือปัญหาซับซ้อนที่ผู้ป่วยนั้นเผชิญอยู่ สำหรับอาสาสมัครสาธารณสุขสามารถที่จะเป็นพี่เลี้ยงกำกับการกินยาได้ โดยผ่านการอบรมหรือให้ความรู้ในเกี่ยวกับเรื่องของวัณโรค ทั้งเรื่องของการแพร่กระจายเชื้อตัวเชื้อวัณโรค การรักษา สูตรการรักษาอย่างง่าย ระยะเวลาการรักษารวมถึงฤทธิ์ข้างเคียงของยารักษาวัณโรค เพื่อจะทำให้อาสาสมัครสาธารณสุขสามารถให้คำแนะนำแก่ผู้ป่วยและครอบครัวได้เมื่อพบว่ามีปัญหา ในการกินยาเกิดขึ้น สำหรับผู้นำชุมชนเป็นส่วนสำคัญมากในการที่จะช่วยกำกับการกินยา มีหลายพื้นที่ที่มีผู้นำชุมชน เช่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือผู้นำชุมชนที่เป็นผู้นำโดยธรรมชาติที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ เป็นผู้กำกับการกินยา ผู้ป่วยก็จะได้รับการเยี่ยมเยียนและได้รับการกำกับการกินยา มีพยานรู้เห็นในการกินยาเป็นต้น สำหรับบุคคลที่เชื่อถือได้ อาจจะออกแบบเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพของ สิ่งแวดล้อมแล้วก็สังคมที่ผู้ป่วยอยู่ เช่น ในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นเจ้าหน้าที่ในโรงงาน ผู้กำกับการกินยาอาจจะเป็นผู้จัดการโรงงาน หรือเป็น เจ้าหน้าที่ที่ในโรงงานที่ได้รับมอบหมายแล้วได้รับการอบรมมาเรียบร้อยแล้วในเกี่ยวกับเรื่องของวัณโรค หรือถ้าผู้ป่วยเป็นพระอยู่ในวัด ผู้กำกับการกินยาอาจจะเป็นพระในวัดเจ้าอาวาสบุคคลที่ผ่านการอบรมในเรื่องของวัณโรคมาเรียบร้อยแล้วเป็นต้น สิ่งเหล่านี้สามารถออกแบบได้ตามความเหมาะสม กับตัวผู้ป่วยที่มี วิถีชีวิตหรือมีสภาพสังคมความเป็นอยู่สถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไป สำหรับการทำดอทสิ่งที่สำคัญมากคือพี่เลี้ยงที่กำกับการกินยานั้นควรจะได้รับการอบรมในเรื่องของความรู้เรื่องวัณโรคเพื่อให้มีความมั่นใจในการให้คำปรึกษาในการเยี่ยมในการดูแลในการที่จะให้คำแนะนำเรื่องของฤทธิ์ข้างเคียงของยาหรือการแก้ไขปัญหาอย่างง่ายในกรณีที่พบปัญหาเช่นกรณีที่ผู้ป่วยรับประทานยาแล้วรู้สึกคลื่นไส้อาจจะปรับการกินยาให้เป็นกินยาก่อนนอนเป็นต้นหรือบางครั้งผู้ป่วยมีอาการคันผิวหนังแบบเล็กน้อยไม่มาก ผู้กำกับการกินยาอาจจะแนะนำให้กิน ยาคลอเฟนิรามีนแก้คัน หากไม่หายหรือเป็นมากขึ้น อาจจะให้คำแนะนำในการที่จะกลับไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะไปพบแพทย์เพื่อ ให้การช่วยเหลือในขั้นสูงต่อไปเป็นต้น สำหรับ การที่ ในสมัยปัจจุบันเราก็พบว่าเรามี สื่ออิเล็กทรอนิกส์มี smart media ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องใกล้ตัวที่สังคมปัจจุบันได้ใช้งานกันอยู่ เช่น โทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนสามารถที่จะส่งไลน์หรือสามารถที่จะทำวิดีโอคอลในการที่จะพูดคุยโดยเห็นหน้า สิ่งเหล่านี้สามารถที่จะปรับมาใช้ ในการกำกับการกินยา ซึ่งในปัจจุบันเราใช้คำว่า VOT VOT ซึ่ง V ย่อมาจาก Video O คือ Observe T คือ Treatment นั่นหมายความว่าจะมีการกำกับการกินยาโดยพี่เลี้ยงผ่านทางโทรศัพท์มือถือเป็นต้น เช่น เป็นพี่เลี้ยงได้นัดกับผู้ป่วยไว้ในเวลา 2 ทุ่ม ก่อนนอน ได้มีการนัดหมายช่วงของเวลาการสังเกตการกินยาของผู้ป่วย เมื่อเวลาครบช่วง 2 ทุ่มตามนัดหมายก็จะมีการวิดีโอคอลคุยกัน จะเห็นภาพผู้ป่วยที่กำลังเอายาใส่เข้าไปในปาก แล้วก็ดื่มน้ำ แล้วก็กลืนยาเป็นต้น สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เราสามารถกำกับการกินยาผ่านทางโทรศัพท์มือถือ โดยที่มีความสะดวก ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพบกันตัวต่อตัว แต่จะเห็นหน้ากันผ่านทางโทรศัพท์เป็นต้น ซึ่งปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะปรับประยุกต์ให้เหมาะสมตามสภาพบริบทของพื้นที่ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นมากในการให้คำปรึกษาตั้งแต่เบื้องต้นที่จะพูดคุยกับผู้ป่วย ในกรณีที่ผู้ป่วยมีสมาร์ทโฟนก็สามารถที่จะใช้สื่อสิ่งเหล่านี้มาช่วยในเรื่องของการกำกับการกินยาที่เหมาะสม และสะดวกสำหรับทั้งผู้กำกับการกินยาและผู้ป่วยได้ คุณสมบัติของพี่เลี้ยงในการกำกับการกินยา พี่เลี้ยงต้องมีความน่าเชื่อถือ โดยมีความรู้เรื่องของวัณโรค สามารถให้คำปรึกษาแก้ไขปัญหาระหว่างการรักษาวัณโรคได้ พี่เลี้ยงต้องได้รับการยอมรับจากผู้ป่วย มีสัมพันธภาพที่ดี เป็นมิตร ทำให้เกิดความไว้วางใจกับผู้ป่วย พี่เลี้ยงจะต้องมีความสะดวกรวดเร็วในการเข้าถึง และมีความใกล้ชิด เพื่อผู้ป่วยจะสามารถขอคำแนะนำจากพี่เลี้ยงได้โดยสะดวกสำหรับบทบาทหน้าที่ของพี่เลี้ยงในการกำกับการกินยา พี่เลี้ยงจะช่วยตรวจสอบความถูกต้องของจำนวนยา โดยดูแลให้ผู้ป่วยกินยาทุกมื้อทุกเม็ด บันทึกการกินยาทุกวันตลอดการรักษาในสมุดบันทึก ซึ่งโรงพยาบาลหรือหน่วยบริการที่ผู้ป่วยขึ้นทะเบียนรักษานั้นจะมอบให้ไว้1เล่ม ดูแลผู้ป่วยทุกมิติทั้งด้านร่างกายจิตใจและสังคม หากพบว่าผู้ป่วยมีปัญหา พี่เลี้ยงจะรีบแจ้งทีมสหสาขาวิชาชีพ